ใครกันหนอกลับบ้านมาอ่านหนังสือ ใครกันหนอยังไปเตะบอลทุกเย็น ใครกันหนออ่านกรา
วันนี้ที่เราจะพานักเรียนไปชมนะคะ ก็จะมีห้องเรียนชั้นเจ็ดนะคะ ห้องเออห้องปฏิบัติการทางภาษา แล้วก็มีห้องเรียนชั้นหก แล้วก็มีศูนย์ศิลปะการละคร ซึ่งภาควิชาศิลปะการละครเขาใช้นะคะ อยู่ที่ชั้นหกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไปที่สักศาสตร์สโมสรคือห้องสมุดคณะนะคะ อยู่ชั้นสอง แล้วแล้วก็พาไปที่ศูนย์คอมพิวเตอร์คณะอักษรศาสตร์ ซึ่งอยู่ที่อีกอาคารหนึ่งนะคะ ชั้นสองของอาคารบรมราชราชกุมารี อาคารนี้ชื่อว่าอาคารมหาจักรีสิรินธรนะคะ
ค่ะชื่อน้องนะคะวรรณศิลป์ค่ะเอกภาษาไทยปีสี่ค่ะ
เดี๋ยวพี่นัทกับพี่น้องชื่อฟ้องกันเลยนะ <laughs> จะพาไปเลยนะ พาไปเลยนะลูกนะ พาไปเลยเดี๋ยวขอเป็นชั้นเจ็ดก่อนนะคะ
ครับสวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้นะครับเอ่อ พี่ๆนะครับพี่สองคนครับพี่ชื่อพี่นัทนะครับ
ค่ะส่วนพี่ชื่อพี่น้องนะคะ
ครับพี่สองคนเนี่ยจะพาน้องๆไปทัวร์คณะอักษรศาสตร์ไปรู้จักคณะอักษรศาสตร์กันนะครับว่า
ใช่แล้วค่ะ
เราที่คณะเราเนี่ยมีอะไรบ้างและเราเรียนอะไรบ้างครับใช่
ไปดูกันเลยค่ะอาคารมหาจักรีสิรินธรนะคะชั้นเจ็ดค่ะ ชั้นเจ็ดของเรามีอะไรบ้างคะพี่นัท
ชั้นเจ็ดนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยจะเป็นห้องแลบครับเป็นห้องปฏิบัติการทางภาษาครับซึ่ง
อืม
นิสิตที่เรียน เอกภาษาแทบทุกเอ่กเนี่ยจะได้มาใช้ห้องพวกนี้นะครับเพราะว่า
ใช เราก็เคยใช้เนอะห้องที่นี่
ใช่ครับ ใช่ก็คือเมื่อเพื่อมาฝึกการพูดการฟังครับ
ใช่ แล้วก็นอกจากจะมีห้องแลบแล้วนะคะก็จะมีห้องของเอกภูมิศาสตร์เครื่องไม้เครื่องมือนี่แบบเต็มที่มากแล้วก็มีห้องคอมพิวเตอร์ของเอกเอ่อบรรณรักษ์เอ่อสารนิเทศด้วยค่ะ
ห้องปฏิบัติการทางภาษาครับพี่น้องก็
อ่าใช่แล้วค่ะ
เราจะใช้เรียนฝึกการพูดการฟังนะครับหรือว่าเป็นวิชาอย่างอย่างวิชาเอกของพี่นัทก็คือวิชา
อ่าเอกฝรั่งเศสใช่ไหม
เอ่อครับเอ่อ วัดอะไรนะ
ก็ต้องขอโทษค่ะคือนึกเป็นภาษาภาษาไทยไม่ได้เอาภาษาฝรั่งเศสก็ได้
เอ่อเรียนเรียนเกี่ยวกับ phonetic ครับเกี่ยวกับการออกเสียงนะครับ
เออ
phonetic ภาษาฝรั่งเศสก็จะได้มาใช้ห้องนี้เหมือนกันครับก็คือจะฝึกการออกเสียงฝึกการฟังแล้วก็การพูดครับ
อืม นี่เราก็เรียนเราก็เรียนแต่ว่าของเราแบบไม่ใช่ฝรั่งเศสเป็นภาษาอังกฤษ phonetic เหมือนกันแบบโอ้โหฟังกันแบบ
อ๋อ ยากไหมครับพี่น้อง
อืมยากมากต้องแบบหลับตาฟังกันเลยทีเดียว
ครับครับก็จะมีทั้งเป็นส่วนคอมพิวเตอร์นะครับมีเครื่องฉายภาพที่จะมีหูฟังแบบนี้ครับจะเป็นเซต
ค่ะ
สำหรับนิสิต
เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่กิ๊บเก๋มากตื่นเต้นตอนครั้งแรกที่ใช้ตอนปีสองแบบตื่นเต้นมาก
ใช่ทันสมัยมากครับ ใช่ยังใหม่อยู่เลยนะครับห้องนี้
ใช่ ค่ะรู้รู้มาก่อนหรือเปล่าคะ
อ่า ก็รู้
เก่งมากแฟนพันธุ์แท้คณะนี้จริง
อ่า ครับเราจะเข้าไปดูนะครับว่าเอกภูมิศาสตร์เนี่ยเขาเรียนอะไรกันบ้างครับ
ๆอ่าห้องนี้ห้องนี้ก็แบบ เป็นห้องเรียนจริงๆเลยมีโต๊ะสำหรับทำงานใช่ไหมคะมีแผนที่มี เพิ่งจบจากกิจกรรมอะไรนะจุฬาวิชาการน้องๆได้มางานจุฬาวิชาการใช่ไหมคะ
งานงานจุฬาวิชาการ มาครับอ่ามาด้วย
ก็ห้องนี้อาจจะดูรกไปสักหน่อยเพราะว่าเพราะว่าพี่เขาก็ยังเก็บอุปกรณ์ที่ยังใช้ได้ต่อของของภาคภูมิศาสตร์นะคะ
ครับ แต่ว่าโต๊ะเรียนเนี่ยจะไม่ใช่โต๊ะเล็กๆเป็นตัวตัวใช่ไหมต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าเราจะต้องใช้สำหรับ
ใช่ เออ
กางแผนที่เราต้องศึกษาแผนที่กันเงี้ยครับ
เด็กเอกภูมินี่แบบเก๋นะเคยเคยได้ยินเขาคุยกันแบบเนี่ยเธอทางน้ำไหลน้ำท่วมเนี่ยเราต้องใช้วิธีการอะไรอย่างเงี้ยคือเอกภาษาอย่างเราเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องเออนี่คือเด็กอักษรก็แบบรู้เรื่องแบบนี้ด้วยคือเหมือนแบบแอบเป็นเด็กวิทย์นิดๆอะแต่ว่าแต่ภูมิศาสตร์มันก็เกี่ยวกับมนุษย์เนอะมันก็เลยอยู่ในคณะของเราใช่
ไม่รู้เรื่อง ครับ ใช่ครับ ใช่ ครับ
อย่างที่นั่งในห้องเนี่ยค่ะมันมีไม่เยอะแสดงว่าเอกนี้ก็รับไม่เยอะหรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็คืออย่างอย่างชั้นปีหนึ่งจะมีมีไม่เยอะมากครับ
ใช่ค่ะ อืม
รับแยกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือตอนตอนเลือกก็คือเลือกเลยว่าอักษรศาสตร์
ใช่ครับรับแยกก็คือจะเป็น
เอก
เอกภูมิศาสตร์ใช่ค่ะ
ภูมิศาสตร์ใช่ครับแล้วก็ใครบอกว่าเด็กอักษรไม่เรียนเลขนะครับเอกนี้พิเศษมาก
เออ ต้องเรียนเลข
เอกนี้ก็คือต้องเรียนต้องเรียนเป็นรู้สึกจะเป็นแคลคูลัสครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ใครบอกไม่ต้องเรียนแต่ว่าที่ที่สังเกตมานะเอกนี้นี่เขาจะได้งานกันตั้งแต่ยังไม่จบเลยนะพวกเพื่อนพวกเราเนี่ยเออ
ใช่ครับ ก็คือจะมีงานทำรอเลย่
ใช
ครับ
ถ้าถ้านึกถึงเวลาไปประชุม ยู เอ็น น้องจะเห็นด้านหลังของที่ประชุมจะมีบูธกระจกเนี่ย ก็คือจะให้ผู้บอกภาษาเนี่ยนั่ง แล้วก็เราก็จะมีสวิตช์แต่ละภาษาเนี่ย คือใคร
จะฟัง
ใคร
เป็นภาษา
อ่าใช่
เลือกช่อง
มีทุกเลือกช่องได้เลยเขาจะมีตัว select สำหรับฟัง เนี่ยฮะหลักสูตรนี้จะเปิดเฉพาะปอโท
เมื่อกี้ดูอะไรกันมาบ้างคะน้อง
ไปดูไอ้นะ
สถานที่จริงของที่เวลาเขาเรียกอะไรนะประชุมของยูเอ็น
ใช่ครับเขาเป็นที่เรียนของพวกเวลาเขาเรียนเรื่องเกี่ยวกับล่ามอะไรเงี้ยครับโหอลังการมากเลยครับ
เห็นแล้วอยากเรียนต่อเลยเนาะยังไม่ได้เรียนตรีแต่เราจะเรียนโทแล้ว
อืม ใช่ครับเขาเขาบอกเขาบอกว่ารายได้เยอะด้วยนะเนี่ย
เท่าไหร่ ชั่วโมงละหมื่น
โหชั่วโมงละสามสี่หมื่นนะครับถ้าเทพ
เราตะลึงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คณะอักษรเรามีสอนการละครด้วย
ใช่ ใช่ครับเป็นเอกศิลปะการละครครับซึ่งเรามีโรงละครเป็นของตัวเอง
ใช่
โอ้
ชื่อว่าโรงละครอะไรคะพี่นัท
ชื่อศูนย์ศิลปะการละครสดใสพันธุโกศลครับ
โอ้ ใช่แล้ว
อักษรก็มีละครเวทีเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ก็มีทุกปีอะค่ะ
่ครับ มีทุกปีครับ
ปีก่อนอันนี้ก็จะเป็นแม็กแม็กเบธใช่ไหมคะปีนี้ก็เป็นสยามมิตรฉัน
ก็คือจะมีละครใหญ่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะทุกปี
เรื่อยๆครับ
ก็ ช่วงนี้ก็กำลังเตรียมละครก่อนจบค่ะของที่ปีสี่อยู่ถ้าน้องๆคนถ้าน้องๆสนใจก็คือมาดูได้ค่ะ
ใช่ครับเราเปิดให้คนภายนอกเข้ามาดูละคร
ได้ได้ไปนั่งดู
งานงานสวัสดีน้องๆทุกคนก่อนพี่ชื่อพี่ฝ้ายค่ะพี่เรียนเอกละคร
สวัสดีครับปี
ปีสี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ทีนี้ระหว่างช่วงนี้เนี่ยด้านในมีศิลปินชาวอังกฤษเขากำลัง เอ่อ set up เดี๋ยวเขาจะมาโชว์วันพฤหัสศุกร์เสาร์นี้ค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวมาด้านในได้เลยค่ะ ก็คือตรงนี้ก็เป็นโถงหน้าโรงละครนะคะเราก็เวลามีละครอะไรก็จะเอ่อต้อนรับขายบัตรอะไรตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห้องนี้ก็ใช้หลายอย่างอย่างที่พี่ฝ้ายบอกนะครับใช้ทั้งซ้อมละครซ้อม acting อย่างเงี้ยนะครับหรือว่า
เป็นห้องอเนกประสงค์จริงๆ
ใช่ใช้เก็บ prop ก็ได้
อันนี้คือสะอาดที่สุดและ
ใช่ห้องนี้จะสะอาดที่สุดห้องนี้จะสะอาดที่สุดเพราะว่าเออในกรณีบางทีที่สมเด็จพระเทพเสด็จเออบนชั้นโทค่ะห้องนี้จะใช้เป็นห้องเตรียมเครื่องเสวยด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยสะอาดเป็นพิเศษห้องอื่นๆก็จะตามอัตภาพนิดนึง
รกน้อยที่สุด ใช่ค่ะ ก็อาจจะไม่ได้มาเลยเนี่ยเหมือนเหมือ่นเราก็คือ
ใช
เพิ่งเคยเข้าใช่ป่ะ
เพิ่งมาใช่เออถ้าน้องแบบมาอยู่อักษรน้องไม่ใช่เอกละครเนี่ยก็
อืม
อาจจะหาโอกาสเข้ามาในห้องนี้ยากเหมือนกัน
เพราะว่าส่วนใหญ่บริเวณหลังเวทีทั้งหมดอะค่ะก็เอ่อจะเป็นนิสิตเอกละครที่มักจะได้เข้ามาทำงานเข้ามาเรียนอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าเรียนวิชาของภาคละครก็จะได้เข้ามาบ้างเพราะว่าวิชาต่างๆส่วนใหญ่แล้วจะเป็นวิชาปฏิบัติอะค่ะซึ่งไม่ได้เรียนในห้องเลคเชอร์ที่เป็นเก้าอี้นั่งเนี่ยค่ะเราก็จะใช้ห้องพวกนี้ในการเรียนการสอนคือว่าเหมือนกับว่าอักษรจะเรียนแบบ
อืม ละครละคร
เน้นเน้นศิลปะการสร้างละครให้มัน ให้ให้มันมีแนวศิลปะที่แปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอักษรจะเน้นเรียนที่ตัวศิลปะค่ะ
อืม อืม
แต่ว่านิเทศค่อนข้างจะเน้นไปในทางว่าทำยังไงให้ละครมันถูกใจมวลชนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทำนองนั้นคือในในแง่ของละครเรารู้สึกว่ามันแค่เน้นกันคนละจุดอะค่ะ
อืม
ซึ่งบางทีมันก็ไม่ต่างกันมากถ้าพอแบบเพราะละครบางเรื่องของอักษรก็อาจจะเป็นละครที่
อืม
บางทีก็ก็แมสเหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วก็ระบบสัญญาณต่างๆในโรงละครอะจ๊ะก็ เวลาพอเราเรียนลึกลงไปมันก็จะมีแบบฝ่ายเทคนิคอะไรเงี้ยที่เขาต้องเข้ามาทำในห้องนี้จะเป็นห้องทำงานของฝ่ายเทคนิคส่วนใหญ่เรื่องของเสียง
คนควบคุมนี่เป็นน้องของอักษรหมดเลยหรือเปล่าคะ
เออแล้วแต่ production ที่เข้ามาค่ะ คือถ้าบางทีเป็น production จากศิลปินมาจากต่างประเทศเนี่ยค่ะเขาจะมีคนคุมมาแต่แบบบางทีเขาก็จะ request มาว่าเขาอยากได้ให้เราหาคนคุมให้เนี่ยค่ะก็จะเป็นเด็กๆที่เรียนทางสายนั้นนะคะ